สวัสดีครับ ช่วงนี้ความขัดแย้งเพิ่มขึ้น มีเรื่องราวเพิ่มขึ้น มันเหมือนไม่เป็นใจให้กับโดนัลด์ทรัมป์ที่อยากได้รางวัลโนเบล บางคนออกเสียงแบบนี้ บางคนออกเสียงว่ารางวัลโนเบล ออกเสียงว่าโนเบล มันเป็นที่ยอมรับมากกว่า ก็มาจากอัลเฟรดโนเบล เป็นนักเคมี เป็นวิศวกรชาวสวีเดน ผลงานที่เป็นที่รู้จักก็คือ เป็นคนคิดค้นไดนาไมต์ก็ได้ทำพินัยกรรมไว้ มอบทรัพย์สินส่วนใหญ่จัดตั้งเป็นกองทุน เพื่อนำมามอบรางวัลประจำปี ให้แก่บุคคล ที่ได้ทำคุณประโยชน์แก่มวลมนุษยชาติ ในสาขาต่างๆ สาขาฟิสิกส์ สาขาเคมี สาขาสรีรวิทยา หรือว่าการแพทย์ สาขาวรรณกรรม สาขาสันติภาพ เริ่มมอบมาตั้งแต่ปี 1901 หรือว่าพุทธศักราช 2444 ก็สมัยรัชกาลที่ 5 แน่นอนว่าโดนัลด์ทรัมป์ไม่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพในปีนี้ ซึ่งแอดมินมองว่าโดนัลด์ทรัมป์ก็ไม่ได้สนใจขนาดนั้น แต่ว่าโดนัลด์ทรัมป์พูดเพื่อประชดมากกว่า เพราะว่ามีอยู่ปีหนึ่ง มีการมอบรางวัลให้กับบารักโอบามา สาขาสันติภาพในปี 2009 ทั้งที่เพิ่งรับตำแหน่งไม่นาน ไม่ได้มีผลงานอะไรเลยในตอนนั้น แต่ว่าได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ และอาจจะมีการเคลมในการหาเสียงของพรรค หรือว่ามีการพูดอ้างว่าประธานาธิบดีของพรรคเดโมแครตได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ แต่ว่าโดนัลด์ทรัมป์ไม่ได้สร้างสันติภาพอะไรเลย มีแต่เรื่อง โดนัลด์ทรัมป์ก็เลยพูดประมาณว่าตัวเองก็มีผลงานมากกว่าโอบามา ถ้าให้รางวัลกับโอบามาที่ไม่มีผลงานอะไรเลยในตอนนั้นได้ โดนัลด์ทรัมป์ที่มีผลงานยุติความขัดแย้งหลายที่ก็ควรได้รับเช่นกัน เป็นการประชดมากกว่า ซึ่งในตอนที่ให้รางวัลแก่โอบามาทั้งที่เพิ่งรับตำแหน่งไม่นาน ไม่ได้มีผลงานอะไร มีการคาดการณ์ว่าคณะกรรมการต้องการกดดันให้โอบามาแก้ปัญหาความขัดแย้งที่มีอยู่ในตอนนั้น เลยให้รางวัลก็เพื่อกดดันเท่านั้น แน่นอนว่าถูกวิจารณ์ความเหมาะสม แต่ว่าเอาตรงๆ รางวัลโนเบลไม่ใช่ทุกคนจะมองเห็นถึงคุณค่า โดยเฉพาะโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งเป็นชาตินิยมสูงเป็นมหาอำนาจ จะไปรับรางวัลจากประเทศเล็กๆ แอดมินคิดว่าโดนัลด์ทรัมป์ไม่ซีเรียส แค่พูดไปแบบนั้น ก่อนหน้านี้โดนัลด์ทรัมป์เคยเข้ามาห้ามศึกระหว่างอินเดียกับปากีสถาน ก็ต้องยอมรับว่ามีผลงาน ซึ่งรัสเซียไม่มาสนใจเรื่องนี้ แต่ทั้งอินเดียและปากีสถานต้องฟังโดนัลด์ทรัมป์แน่นอนว่าต้องมีการต่อรอง ตอนแรกคิดว่าเป็นเรื่องของเศรษฐกิจอย่างเดียว แต่เมื่อไม่นานมานี้มีข่าวว่าสหรัฐขายขีปนาวุธ AIM-120 รุ่น C8 ให้กับปากีสถาน ซึ่งสหรัฐคว่ำบาตร F-16 ของปากีสถานมานานมากแล้ว แล้วอยู่ๆมาขายขีปนาวุธให้ มันต้องอยู่ในข้อต่อรองแน่นอน แม้ว่าปากีสถานจะมี jf 17 กับ j 10c แล้ว แต่ว่าปากีสถานก็พยายามเก็บ F-16 ไว้เป็นที่พึ่งพาอยู่ทิ้งไม่ได้ ก็ยังจำเป็นต้องใช้ AIM-120 และปากีสถานก็ได้สมใจ คนที่ต่อต้าน F-16 ก็ดูไว้ ขนาดปากีสถานยังไม่ทิ้ง F-16 แม้ว่าจะสนิทกับจีนขนาดไหน รักษาดูแล F-16 เยี่ยงวีรบุรุษของชาติ และไม่ตัดสหรัฐออกจากชีวิต พร้อมคุยด้วยเสมอ ก่อนหน้านี้สหรัฐต้องการกลับมาที่อัฟกานิสถาน ขอฐานทัพปากรัมคืน แต่ว่าตาลิบันไม่ให้ อยู่ๆปากีสถานโจมตีทางอากาศในกรุงคาบู ซึ่งก็เป็นเมืองหลวงของอัฟกานิสถาน มันเหมือนบังเอิญ เป็นการใช้เครื่องบินโจมตี ซึ่งคาดว่าจะเป็น F-16 เพราะว่าเป็นการโจมตีภาคพื้น ก็ต้องใช้เครื่องบิน2ที่นั่ง jf 17 ที่นั่งเดียว j 10c ที่นั่งเดียวก็ใช้ได้ยาก มันเหมือนขู่ตาลิบัน ซึ่งตาลิบันสู้ปากีสถานไม่ได้อยู่แล้ว ถามว่าปากีสถานรับงานจากสหรัฐหรือไม่ มันก็มีโอกาส แต่ว่าปากีสถานก็มีปัญหาภายใน ก็คือกลุ่มสุดโต่งในปากีสถาน ต้องการให้ปากีสถานใช้กฎหมายศาสนามาปกครองเหมือนกับตาลิบัน แต่ว่ารัฐบาลของปากีสถานไม่ยอม รอดูว่าจะลุกลามไหม แต่ว่าดูทรงแล้วมันจะเป็นสงครามตัวแทนหรือไม่ ส่วนตาลิบันก็เข้าหาอินเดีย มันมีเลสไนอยู่แล้ว ถามว่าโดนัลด์ทรัมป์ไม่ได้รับรางวัลโนเบลแล้วจะเลิกสนใจห้ามศึกอยู่ต่อหรือไม่ แอดมินคิดว่าโดนัลด์ทรัมป์ต้องมาห้ามอยู่แล้ว มันคนละเรื่อง มีคนวิเคราะห์ว่าโดนัลด์ทรัมป์จะเลิกสนใจไม่มาห้ามอะไรอีกต่อไป แม้กระทั่งเรื่องไทยกับเขมร มันเป็นการมองแบบตื้นจนเกินไป รางวัลโนเบลมันไม่ได้สำคัญขนาดนั้น ในมุมมองของโดนัลด์ทรัมป์สหรัฐไม่มาบ้ารางวัล ไม่มาบ้าเหรียญกล้าหาญไม่บ้าประกาศนียบัตรอยู่แล้ว